ปัญหามลพิษทางอากาศจากฝุ่นละอองขนาดเล็กกว่า สองจุดห้า ไมครอน หรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ยังเป็นสถานการณ์อันตรายอย่างต่อเนื่อง และได้ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มีความห่วงใยพี่น้องประชาชน จึงมอบหมายให้กองทัพเข้าแก้ไขปัญหาโดยทันทีโดยพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้สั่งการเร่งด่วนให้กองทัพเร่งระดมสรรพกำลังและยุทโธปกรณ์ที่มีเข้าคลี่คลายสถานการณ์พร้อมบูรณาการกับหน่วยงานภาครัฐในการกำหนดพื้นที่ความรับผิดชอบในการดำเนินการ ทั้งนี้กองทัพไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศได้บูรณาการความร่วมมือในการให้ความช่วยเหลือด้วยความรวดเร็วและดำรงความต่อเนื่องในการปฏิบัติดังนี้ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการฐานพัฒนาได้ดำเนินการสนับสนุนรถบรรทุกน้ำฉีดพ่นละอองน้ำในพื้นที่สาธารณะเพื่อช่วยลดฝุ่นละอองทั้งในพื้นที่กรุงเทพและพื้นที่ที่ประสบปัญหาทั่วประเทศรวมทั้งฉีดน้ำริมถนนทางหลวงสายต่างๆเพื่อช่วยลดฝุ่นละอองที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนนอกจากนี้ยังจัดทำแนวกันไฟเพื่อป้องกันไฟลุกลามเข้าพื้นที่ชุมชนซึ่งอาจเกิดจากการเผาทำลายวัชพืชจากการเกษตรหรือการเกิดไฟป่าตามธรรมชาติในห้วงฤดูร้อนนี้ด้วย กองทัพบกได้ให้หน่วยขึ้นตรงกองทัพบกทั่วประเทศนำกำลังพลพร้อมรถบรรทุกน้ำบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการฉีดพ่นน้ำล้างพื้นที่ถนนและทางเท้าพื้นที่จราจรแหล่งชุมชนและเส้นทางสัญจรโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีการก่อสร้างเช่นไซต์งานก่อสร้างพื้นที่เผาขยะเพื่อลดจำนวนฝุ่นละอองและลดผลกระทบจาก พี เอ็ม สองจุดห้า พร้อมให้หน่วยทหารทุกพื้นที่ทั่วประเทศปฏิบัติการล้างลดฝุ่นพร้อมทั้งการจัดทำแนวกันไฟเพื่อป้องกันไฟลุกลามเข้าพื้นที่ชุมชนซึ่งอาจเกิดจากการเผาทำลายวัชพืชทางการเกษตรหรือการเกิดไฟป่าตามธรรมชาติในห้วงฤดูร้อนควบคู่กับการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบ กองทัพเรือได้ผลิตเครื่องบำบัดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ตามมาตรฐานกรมควบคุมมลพิษโดยได้ดำเนินการติดตั้งจำนวน สิบสาม เครื่องเพื่อลดปัญหาฝุ่นละอองในพื้นที่กรุงเทพประกอบด้วยพื้นที่ของกองทัพเรือจำนวน แปด เครื่อง พื้นที่เขตบางกอกน้อยกรุงเทพจำนวน สาม เครื่อง พื้นที่เขตพระนครกรุงเทพจำนวน สอง เครื่อง พร้อมทั้งได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์มาตรการป้องกันฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ให้กับประชาชนรับทราบทางสื่อประชาสัมพันธ์ของกองทัพเรือด้วย กองทัพอากาศติดตามสถานการณ์ไฟป่าและประสานการปฏิบัติกับหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้องพร้อมปฏิบัติภารกิจในการบินกระจายเสียงในพื้นที่ยากแก่การเข้าถึงการบินลาดตระเวนค้นหาพื้นที่ไฟป่าการบินสร้างแนวกันไฟเพื่อควบคุมไฟป่าการบินลำเลียงทางอากาศและส่งกลับสายแพทย์และการบินค้นหาและช่วยชีวิต นอกจากนี้กองทัพอากาศยังมีโครงการวิจัยและพัฒนาที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาไฟป่าและสลายหมอกควัน ได้แก่การวิจัยและพัฒนาเครื่องผสมสารยับยั้งไฟป่า สารยับยั้งไฟป่าสูตรทอหนึ่ง ถุงบรรจุสารยับยั้งไฟป่าในกล่องอุปกรณ์ควบคุมไฟป่า บรรจุภัณฑ์ยับยั้งไฟป่าแบบติดตั้งอุปกรณ์หน่วงเวลา สถานีระบบควบคุมภาคพื้น อากาศยานไร้คนขับโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ อากาศยานไร้คนขับแบบ M Solar X การทำฝนหลวงเมฆอุ่นและพลุสารฝนหลวง ทั้งนี้กองทัพไทยยังคงดำรงความพร้อมในการให้ความช่วยเหลือและบรรเทาสาธารณภัยทุกประเภทที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชน โดยได้จัดชุดปฏิบัติการเข้าดับไฟร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การฉีดพ่นละอองน้ำเพื่อลดปริมาณฝุ่นในอากาศ การลาดตระเวนตรวจสอบไฟป่า การจัดกิจกรรมรณรงค์ให้ความรู้และขอความร่วมมือจากประชาชนในการงดเผาป่า งดเผาเศษวัสดุทางการเกษตร การใช้หอกระจายข่าวชุมชน เพื่อให้ชุมชนตระหนักถึงการมีส่วนร่วมในการรักษาสภาพแวดล้อมร่วมกัน และจะยังคงยืนหยัดเคียงข้างและให้การช่วยเหลือประชาชนในทุกมิติ เพื่อเป็นหลักประกันด้านความมั่นคงให้กับประเทศชาติและประชาชนสืบไป